พอได้ไหมคะ เมื่อป๋อมแป๋มอยากลองเป็นญาญ่า อุรัสยาค่ะ ไม่ว่าจะหยิบจับหรือทำอะไรก็สวย และเรียกเสียงฮือฮาได้ตลอดจริงๆค่ะสำหรับนางเอกสาวญาญ่า อุรัสยาสเปอร์บัน และยิ่งช่วงนี้กับการอยู่บ้านกักตัวในยุคของโควิด สิบเก้า ก็หันมาปลูกต้นไม้ พร้อมถ่ายภาพชิคๆเก๋ๆกับมุมสุดคูลทำเอาเหล่าแฟนคลับถูกอกถูกใจในอิริยาบถต่างๆ ซึ่งก็รวมไปถึงแฟนคลับอย่างณเดชน์คูกิมิยะก็ออกปากชมนับไม่ถ้วนค่ะ และภาพล่าสุดนะคะของสาวยาย่าถ่ายคู่กับใบไม้ และแล้วก็มีพิธีกรมากฝีมือ ป๋อมแปมนิติก็ไม่พลาดอยากจะเป็นญาญ่าสักครั้ง พร้อมกับโพสต์ภาพเลียนแบบเปรียบเทียบ และเขียนแคปชั่นว่าได้อยู่ไหมฮึไม่ได้เหรอ เออ ไม่ได้ก็ไม่ได้ ญาญ่ากับยายยาย งานนี้สาวยาย่าเห็นแล้วต้องรีบเข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่าได้ค่ะ